น้ำ รพีภัทรเผยหลังดราม่าหนัก แมทธิวขออภัยทำเกินหน้าที่ สุดท้ายผมก็เป็นคนเลี้ยงควายคนหนึ่ง จากกรณีดราม่า 10 fight 10 แมทธิว ดีนกับน้ำ รพีภัทร ช่วงพักยกแรก น้ำเข้าไปที่มุมของเต้นันทศัย บนสังเวียนมวย แล้วแมทธิวหัวหน้าทีมดำไล่ให้ลงไปนั่งข้างล่าง ช็อตสั้นๆ แต่ทำชาวเน็ตดราม่าว่าแมทธิวทำเกินไปไม่ให้เกียรติน้ำ บ้างก็บอกว่าน้ำก็ไม่ควรเข้าไปยุ่งในส่วนของการโค้ชนักมวยนั้นล่าสุด น้ำ รพีภัทรได้ไลฟ์สดจากคอกควายสุดรักของตัวเอง หลังไปดูมวย 10 fight 10 คู่เต้นันทศัยและบอลอัศนัยว่า ไปดูมวยระหว่างเพื่อน คือบอลอัศนัยชกกับพี่เต้นันทศัยสนุกมาก อีกคนมวยถอยเหมือนพม่าเลย อีกคนเดินบทเดินสู้ร่างกายบทบี้เข้าไป สุดท้ายไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรก็แล้วแต่ ผมก็กลับมาอยู่ที่บ้านเหมือนเดิม มวยจบสุดท้ายคุณก็กลับบ้าน ผมก็กลับมาดูควายกินหญ้ามีกระแสดราม่าคลิปแค่สั้นๆมาก แต่ผมอยากจะมาชี้แจง สำหรับผมกับพี่แมทธิวคำพูดแบบนี้ มันเป็นคำพูดที่เราพูดกันอยู่ตลอดเวลา พี่แมทกับผมคุยกันจริงๆมันมากกว่านี้ด้วย พี่แมทกับผม หรือพี่เต้กับผม คือเรื่องเล็กเลย คุยกันภาษาถิ่นภาษาบ้านเลย อย่าไปจับจุดนี้ให้เป็นดราม่าเลย ผมขอร้อง พี่แมทกับผมคุยกันภาษานี้เรื่องธรรมชาติ จริงๆผมก็รู้สึกว่ามันเกินหน้าที่ผมด้วยนะน้ำเผยอีกว่าจริงๆเป็นหน้าที่ของทีมโค้ช ผมทำเกินหน้าที่ ต้องขออภัยด้วย ต้องขอโทษทีมโค้ชทุกคนของทีมไว้ ผมมีแค่อย่างเดียวคือความปรารถนาดี สำหรับทั้งทีมพี่เต้ พี่ชายผมและทั้งทีม สุดท้ายผมก็กลับมา ผมไม่มีอะไร สุดท้ายผมก็อยู่คอกควาย ผมเป็นคนเลี้ยงควายคนหนึ่งแค่นั้นเอง อย่าไปคิดเป็นดราม่า แค่เวลาสั้นๆช่วงเวลานั้นพี่แมทตั้งใจทำเพื่อทีม ผมเองหวังดีกับทีมพี่แมท ไม่มีอะไรคิดไม่ดีเลย พี่แมทกับผมน่าจะรู้กันอยู่ พี่เต้กับผมก็รู้ว่าผมหวังดีตลอด ยินดีกับพี่เต้ที่ชนะ เป็นกำลังใจให้บอล บอลต่อยมันหนัก สเต็ปขาดี เข้าออกดี มวยสนุก กำไรคนดู ชื่นชมทั้งสองคน โค้ชทั้งสองทีม อย่ามีดราม่าเลย เป็นกำลังใจให้ทั้งสองทีม ทุกคนเป็นพี่น้องกัน กีฬาไม่ใช่ขู่ฆ่าเอาเป็นเอาตาย เขาไม่ปล่อยนักกีฬาบาดเจ็บเกินไป ดูเป็นกีฬา ใครติดปลายนวมอย่าใส่อารมณ์ขนาดนั้น มีผลตัดสินก็พอแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด